นี่ก็โอเคอยู่นะ ใกล้เคียง
ตัว เมล็ดพันธุ์ไปแล้วรอบหนึ่ง ครับ พอดีให้น้องๆไปใส่ซองเมล็ดพันธุ์ก่อน เอาอุปกรณ์แป๊บนึง ครับ
เพราะมันจะแดงเหมือนกัน
จะดูจากสีสีน้ำตาล
อืม
เป็นหลัก
ต้องดูต้องดูให้ดู เอาน้ำตาล ไม่คิดว่ามาดู
ครับ
น้อยเอง เดี๋ยวถ้าว่าไม่ทำอะไรแถวนี้จะเป็นกะเพราขึ้นมาเป็น ลมพัด
พอมันแก่แล้วตอนเก็บถ้าเด็ดมันจะร่วง ลงดินเลย
สูงมากนะคะ
ส่วนใหญ่มันจะเริ่มแก่
แล้วก็ให้แตกหน่อย อันนี้อันนี้ถ้าพูดถึงมัน มันจะมีสีของมันอยู่
ตากห้าวัน
ค่ะประมาณห้าวันค่ะ ค่ะเล็กๆกันนะ ค่ะ ใช้ตะกาย
อะไรคะ
กะเพราที่เราปลูกอยู่ขณะนี้ก็มีสามสายพันธุ์นะคะ มีสายพันธุ์ ใบเขียว เล็ก แล้วก็ใบเขียวใหญ่ แล้วก็ กะเพราแดงนะคะ ที่ปลูกสามสายพันธุ์เพื่อจะมาทดสอบ สารสำคัญ ที่เป็นสรรพคุณทางยาของกะเพราทั้งสามสายพันธุ์ว่าสายพันธุ์ไหนมีสรรพคุณทางยาที่ที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็อีกวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือปลูกเพื่อ เก็บเมล็ดพันธุ์ ไว้ สนับสนุนเกษตรกรที่มีความต้องการ เอากะเพราไปปลูกเพื่อบริโภคในครัวเรือน แล้วก็ ปลูกเพื่อ เป็นรายได้ ส่งขายเป็นรายได้ เพราะเดี๋ยวนี้กะเพราก็ มีหลาย เมนูอาหารที่ ทำมาจากกะเพรา อย่างเช่นพวกผัดกะเพรา เนื้อหมูอะไรต่างๆ พวกผัดเผ็ดอะไรก็ใส่กะเพรานะคะ แกงเลียงแกงอะไรก็มีกะเพรามาเป็นส่วนผสม ค่อนข้างเยอะ แต่ที่ปัญหาคือที่ปลูกเป็นเชิงการค้านี่จะไม่ค่อยมี อ่าเราก็ส่งเสริม โดยจะทำเป็นผลิตเมล็ดพันธุ์ แล้วก็จะสนับสนุนให้ไปปลูก เพื่อบริโภคในครัวเรือนก่อน อ่าเป็นเหมือนทดลองปลูกก่อนถ้า พัฒนาต่อไป ต่อยอดเป็นปลูกเพื่อการค้า ก็จะสามารถเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรได้ค่ะ
คาดว่าจะมี